วิทยา
ครูวิหารชื่ออะไร
คุณครูแพมค่ะ
ไหนครูแพมครูจีนชื่ออะไร
เขียนค่ะ
ครูจีนชื่ออะไร
จำได้
วิทยาคนไหน
เด็กๆตรงนี้ค่ะ
โอ้สะพอนเรียนฟังคือ
อันนี้จะเป็นของหายไปของป .4
ของเรา
คนละอย่างป .1 ถึงป
คนละอย่าง
.3 ค่ะ
ของหายไปคืน
เป็นรถดีเอาท่าน่ารักนะไม่เอาท่าเรียบร้อย
เหลือมุมนู้นค่ะน้องจ๋าค่ะ มุมนั้นโครงงานอะไรคะ
ปุ๋ยหมัก
ท่าน่ารัก
ปุ๋ยหมักที่กุ้งหน่อย เราจะเก็บภาพนิ่งไว้ก่อนเสร็จแล้วก็จะมีตัวแทนรายงานในห้องแล้วเนาะค่ะแล้วเราก็จะ
ใส่ดอกไม้หรือว่าไม้เป็นต้น
ข้าวได้เด้อ
ต้องไปดู ได้ไหม
ได้ค่ะสลับกรรมการ
อุ้ยแรงมากได้ค่ะสำหรับ
ใบอะไรนะใบไม้
ไปก้ามปู
ขายถุงเท่าไหร่
ขายถุงละ50สำหรับกรรมการลดเหลือ20
ว่าอุ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ้าเราจะผลิตเยอะ
ครับใช่เพิ่นพึ่งมาครับผม <laughs> ต้องการเก็บภาพ พร้อมครับ แต่บริบทไม่ดีเท่านี้หรอก <laughs> ขออนุญาตบันทึกหน่อยนะครับ ลูกๆครับ ขอไลค์หน่อยครับ ขอไลค์หน่อย ขอบคุณครับ แป๊บหนึ่งนะครับ มองกล้องหน่อยลูก ขอบคุณครับ
ได้ไหม
อุ้ยแรงมากได้ค่ะสำหรับ
ใบอะไรนะใบไม้
ไปก้ามปู
ขอบคุณครับ
ขายถุงละ50สำหรับกรรมการลดเหลือ20
ว่าอุ้ย